วันนี้วันที่10พฤศจิกายนพุทธศักราช2558ขณะนี้คณะช่างได้อัญเชิญบูรภากษัตริย์หรือว่าสี่มหาราชขึ้นไปปฏิสถานด้านในมนดปเนาะ,อะตอนนี้ะพ่อคุณรามคำแหงแก็กำลังจะนำไปปฏิสถานด้านในขณะนี้ก็ได้นะอัญเชิญบูรภามหากษัตริย์ทั้งสี่พระองค์มา ปฏิสถานที่วัดไทยสมคีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้จ้างยังเอาลงมาบะได้เตื้นเนื่องจากว่าตัวใหญ่มากเลยเนะเาะ,าาะ, 5, นนะตอนนี้คณะช่างกำลังวางแผนกันว่าจะทำาจะไดในการอัญเชิญ,ชญพ่อคุณรามคำแหงไปปฏิสถานด้านในอนุสาวรีย์ได้ 야, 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 야,

ते ज्ञान है ये Dah, dah, lewang, lewang

本当 <laughs> <laughs>

ได้อัญเชิญบูหากษัตริย์ที่สามพระองค์ได้มาปฏิสฐานด้านในอนุสาวารีย์สีมหาราชโดยบูรพกษัตริย์อีกหนึ่งพระองค์ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสีมหาราชจะปฏิสฐานอยู่ด้านนอกนะ้องอันนี้ก็อ่าเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว